สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ ลูกเราขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่หน่วยของอากาศนะคะ ลูกเอ๊ะแปลกใจไหมคะว่าทำไมวันจันทร์เด็กๆถึงพบกับคลองหลาปกติเด็กๆต้องเรียนกับครูฟิล์มใช่ไหมคะสัปดาห์นี้พิเศษกว่าสัปดาห์อื่นๆค่ะ เราอยู่ที่หน่วยอากาศนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์วันจันทร์สีเหลืองนะคะ อากาศอยู่รอบๆตัวเรา เอ๊ะเด็กๆจะทราบได้ยังไงว่าอากาศอยู่รอบๆตัวเรา เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ อากาศอยู่รอบตัวเรา โบกมือเบาๆ รู้สึกเย็นดี อากาศนั้นต้องการที่ อากาศนั้นต้องการที่สัมผัสหน่อยสิ สนุกจริงๆ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆคะคำคล้องจองอากาศของเราผ่านไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเด็กๆได้ท่องคำคล้องจองแล้วเดี๋ยวเด็กๆรู้ไหมคะว่าอากาศอยู่ที่ไหนบ้าง แน่นอนค่ะ อากาศอยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะเด็กๆคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีอากาศอยู่รอบๆตัวเรา เพราะเราสัมผัสไม่ได้นี่ จับไม่ได้ใช่ไหมคะ ดมกลิ่นก็ไม่ได้ ไม่เห็นเลยว่าเป็นสีอะไรใช่ไหมคะลูกอ่าแน่นอน เราจะรู้ได้ว่าอากาศอยู่รอบๆตัวเราได้โดยที่เด็กๆ โบกมือไปมาแบบนี้เด็กๆลองยกมือขึ้นมานะคะ โบกมือไปมาแบบนี้ อ่าเด็กก็จะรู้ว่ามีลมพัดผ่านมีมาผ่านที่ผิวหนังของเราที่ฝ่ามือเราใช่ไหมอ่าแน่นอนเราก็จะรู้ว่าอากาศนั้นมีจริงๆแน่นอนอยู่รอบๆตัวเรา หรือเวลาที่เด็กไปยืนอยู่บริเวณที่มีลมพัดผ่านใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะรับรู้ได้ว่ามีอากาศผ่านเข้ามาสัมผัสที่ผิวของเราใช่ไหมเราก็จะรับรู้ได้ว่าอ๋อมีอากาศอยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะลูกว่ามีอากาศอยู่รอบๆตัวเรา แล้วรู้ไหมคะว่าอากาศประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อากาศนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง แก๊สไนโตรเจน สอง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ สาม แก๊สออกซิเจน แล้วก็ สี่ ไอน้ำและอื่นๆค่ะลูก นี่คือส่วนประกอบของอากาศนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะคองมีกิจกรรมให้เด็กๆทำที่บ้านง่ายๆเลย อุปกรณ์เตรียมง่ายๆค่ะลูก ขวดน้ำขวดเปล่านะคะ ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ได้ แล้วก็กระดาษทิชชู่ ทิชชู่ที่บ้านใช่ไหมเด็กๆก็ บีบให้เป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะลูก แล้วเด็กๆวางขวดวางไว้ที่โต๊ะหรือเก้าอี้ก็ได้ แล้วเด็กๆก็วางอ่าชื่อกิจกรรมว่ายิงลูกบอลเข้าประตูเด็กๆจะยิงได้ไหมเด็กๆวางแบบนี้นะคะลูก วางที่ปากขวดไว้แบบนี้ แล้วเด็กเป่า เป่า เป่าให้ลูกบอลนี้เข้าไปอยู่ในขวด ลองดูซิว่าเราจะเป่าได้ไหมคะ อ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะลูกว่า กระดาษทิชชู่เป็นรูปกลมๆเล็กๆนั้นเราเป่าเข้าไปแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปอยู่ในขวดแต่เขากระเด็นออกมาด้านนอกก็เพราะว่าในขวดนี้มีอากาศอากาศมีตัวตนไงคะลูกเราก็จะได้เห็นใช่ไหมคะกิจกรรมง่ายๆสนุกไหมคะลูกเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆหรือก็รูปภาพนะคะถ่ายคลิปส่งมาให้ครูดูซิว่าเด็กๆทำได้ไหมทำแล้ว อ่าเข้าไปในขวดหรือว่ากระเด็นออกมาเหมือนคุณครูนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะส่งคลิปวิดีโอสั้นๆหรือไม่ก็รูปภาพส่งมาให้คองดูด้วยนะคะคองรอดูอยู่นะสำหรับวันนี้ bye bye เจอกันวันพุธนะคะวันพรุ่งนี้เด็กๆพบกับครูฟิล์มค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ